เอียเอาไปกินฉันขอปืนครั้งนี้นะนะ เป็นอาวุธของแกไปซะ
พวกเรามาช่วยนายต่อสู้แล้ว
ไปกัน
แป๊บนึงให้ฉันเปิดก่อน
รอเขาเปิดก่อน
อือ
ขอบใจ
เปิดไม่ได้ ทำอย่างนี้แล้วกัน
เฮ้ย ยังเปิดไม่สนิทอีก ต้องง้างออกแล้ว เอือมันก็ไม่มีอะไร อือฮึ อย่า อ้าอ้า
สวัสดีดาร์คสปีกเกอร์ มาควงเล่นสักหน่อย ประกอบ
ฮ่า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 
นั่นไงเหยื่อรายแรก ย่อ
อ้า
รายที่สองรายที่สามก็มาติดติด
มันวืดว่ะเพื่อน ฮ่าอ้า
เย่เย่
เรามาสำรวจก่อน อืม
ไม่อย่าไปอย่าไปอ้า
ทำไมล่ะ อืมเสียงอะไรล่ะ อืม เดี๋ยว ฮะ
ย
เออ
ย
ระวังนะพวกนาย เออ
ยาฮ่าฮ่าฮ่า
ฮะ
ยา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  ออกไปดูซะ
อี แก
อ่าอ่า
เยี่ย เออ
แกจะสู้ไปทำไม ในเมื่อ แกกำลังต่อสู้เพื่อยื้ออะไรสักอย่าง เข้ารวมกับพวกเราสิ แล้วแกจะได้สัมผัสพลัง ที่มีมากกว่าที่แกมี
ไม่ละฉันจะชนะ
แกคิดผิดมหันต์แล้วล่ะ
เยี่ย อี
เออ
เออ ย่อย่อ
แค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเยอะ
เย่ ย่อย่อ เอื้อ
ฮ่าฮ่าฮ่าตายซะแก
แกกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
อ้อ เออดี
เอาไปกิน เยอะ
อ้า
เฮ้ยจ้า นายเป็นไรมากไหม
ฉันไม่เป็นไรมากหรอก
แล้วแกจะเสียใจ
มันไปแล้ว
ฮ่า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 